안녕하세요 เราก็มาพูดกันในมุมมองของ fluid ของไหลนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะขึ้นหัวข้อเล็กๆในของไหลนั่นเองนะ ก็จะเป็นหัวข้อแรงดันและความดันนั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เราก็มาดูโจทย์กันได้เลยนะคะเขาบอกว่าข้อนี้เขาบอกว่ามีกล่องสี่เหลี่ยมลูกบาศก์อย่างแรกเลยวาดกล่องสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ก่อนวาดยังไงนะคะก็สี่เหลี่ยมฉากขึ้นไป โดยประมาณสันนิษฐานว่ามันเป็นรูปลูกบาศก์แล้วกันเนาะแล้วก็เขาบอกว่ามีความยาวด้านละ 2 เมตรนะคะ เนื่องจากว่าโจทย์ใช้คำว่าลูกบาศก์มาแน่นอนค่ะ ความยาวมันต้องเท่ากันหมดเนาะ ก็แต่ละฝั่งก็ 2 เมตรได้เลยนะคะ แล้วก็ฉากนี้เป็น 2 เมตรนั่นเองนะ แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาอีกบ้าง โจทย์บอกมาว่าด้านบนปิดสนิทและเติมน้ำจนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นข้างในนี้เป็นน้ำหมดเลยนะ จงหาแรงดันที่ก้นกล่อง มาพูดประเด็นนี้ก่อนนะคะสำหรับเงื่อนไขของการคิดแรงดันนะคะ เราสามารถหาแรงดันได้จาก F เท่ากับความดันคูณด้วยพื้นที่นะคะ นี่คือสูตรของการคิดแรงดันนั่นเองนะคะ แต่ปัญหาต่อมาคือโจทย์ข้อนี้เขาก็ยังไม่ได้ให้ความดันมาใช่ไหม ก็ เราก็ย้อนกลับมาดูก่อน ความดันเนี่ยมันก็คิดได้2ประเด็นเนาะ ประเด็นแรกคือคิดได้จากแรงส่วนด้วยพื้นที่ ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปในสมการที่1ที่เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อกี้เนาะ ก็แน่นอนค่ะคิดสูตรนี้ไม่ได้เนาะ เราก็สามารถคิดได้อีกตัวหนึ่งก็คือความดันเท่ากับความหนาแน่นคูณด้วยค่า G และค่าความสูงนั่นเองเป็นสมการที่2นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นประเด็นแล้วนะว่าเราจะสามารถคิดจากอะไรได้บ้าง เราก็เขียนสมมติว่าเราจะไปต้องคิดทั้งสองอย่างเนี่ย เราพยายามเขียนได้เห็นปัญหานะว่าเราต้องการอะไรแน่นอนค่ะ เราต้องการแรง แต่เราจะคิดแรงดันได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ความดันออกมาก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดความดันก่อนแล้วกัน จาก P เท่ากับ rho GH นะคะ เราก็จะได้ค่า rho ก็คือค่า rho ของน้ำนะ เนื่องจากว่าในกล่องนี้นะคะ เป็นการเติมน้ำลงไปจนเต็มนะคะ ความสูงใช้ลิมิตความสูง 2 เมตรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้1คูณ10กำลัง3คูณด้วยค่า gravity แล้วก็คูณด้วยค่าความสูงที่มีค่าเท่ากับ2นะคะ 2 เมตรนะไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้2คูณ10ยกกำลังลบ4หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองนะคะ นี่คือประเด็นของความดันในข้อนี้นะ ซึ่งมันก็สามารถเอาไปหาแรงดันได้อีกนั่นเองนะคะสำหรับแรงดันเนี่ยเราก็จะได้ความดันก็คือ2คูณ10ยกกำลัง4นะคะ คูณด้วยพื้นที่ประเด็นคือพื้นที่เราจะคิดได้ยังไงนะคะ เนื่องจากว่าข้อนี้เป็นประเด็นของ รูปลูกบาศก์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่หรือค่า A นะคะ ก็สามารถหาได้จาก กว้างคูณยาวนั่นเอง หรือ2คูณ2ที่มีค่าเท่ากับ4ตารางเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คูณตัวนี้เป็นเลข4ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแรงดันของเรานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 คูณ 10 ยกกำลัง 4 หน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้ก็จะตรงกับช้อยข้อที่ 1 นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้ก็มีการพูดทั้งความดันและแรงดันนั่นเองนะคะ ก็เป็นการเปิดหัวข้อนี้นะคะสำหรับ การคิด ที่นอกเหนือจากความหนาแน่นนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีจ้า